หนึ่งเดี๋ยวแป๊บนึงพ่อเอ็มแป๊บนึงหนึ่งสองสามเอา
เอา เอาเล่นมุกด้วย
โอ้พ่อเอ็มเล่นมุกอ่ะ
นะครับเก้าเก้าเก้านะครับ
โหสวยมากนะเพื่อนๆ
หนึ่งล้าน เอา
เอาไม่ขึ้นของเอาโอขึ้นมาแล้วนะ
เอาทำไมของเราโอหนึ่งล้านอ่ะ
เย้ ชโล
หนึ่งล้าน
ชัยโย
sub เย่ชัยโย
Happy birthday
Omelet Kids Club อย่าลืมกดไลค์ด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็อยู่ที่แม่คำปองนะคะ วันนี้ช่อง Omelet Kids Club นะคะ จะถึง หนึ่งล้าน sub นะคะ ใช่ไหมพ่อเอ็ม
ใช่ใกล้แล้วครับเก้าเก้าเก้าแปดหนึ่งอีกสิบเก้าคน
สิบเก้าคนนะคะ
อีกสิบแปดคนครับแม่อุ๊
เนี่ยนะคะ ก็คือความตื่นเต้นของพ่อเอ็มกับน้องออมเล็ตนะคะ
อันนี้แล้วมันตรงกับวันที่เรามาเชียงใหม่วันนี้ด้วย แล้วก็เลยมาฉลองที่นี่
ฉลอง
แล้วเขาจะส่ง
เลี้ยงอะไรคะ ถ้าครบล้าน sub
พี่นะปิดประตู
เลี้ยงอะไรคะพ่อเอ็ม
มาม่าครับเซเว่น
แก้วอ่ะลูก
เป็นไงออมเล็ต
เลี้ยง
ออมเล็ตน่าจะชอบนะลูกมาม่า
นี่ครับ แม่อุ๊
แปดสิบสองแล้ว เรามาดูกันว่า
โอ้ยแปดสิบห้าแล้ว
อุ้ยตื่นเต้นอะขนลุกอะแปดสิบห้าแล้วเหลืออีกสิบห้าคนนะคะ
แปดสิบห้าแล้ว เตรียมเตรียมเตรียมเดี๋ยวมาชนแก้วกัน
นี่นะคะ เราก็จะลองกันนะคะ
เอาเทเลยเอาเทเท
ข้าวกะเพราไข่ดาวนะคะ
แม่ขอแก้วหน่อยลูก
ดีใจไหมออมเล็ต
อะไรอยากได้โล่ทองมานานแล้ว
เอาอันขวดเดียวก่อนก็ได้
ทำมาตั้งหลายปี
ได้
ถ้าโล่ทองเสร็จอะ
ถ้าโล่ทองเสร็จก็ลงโล่แพลตินัมสิบล้าน
ต้น
ทีมงาน
แมวแก้วที่ไหน
ทีมงานของเราก็มีนี่นะฮะ อาร์ โอ ด้วยนะ
นี่วันนี้โอก็มาด้วยอามีนนะคะนาแต
เป็นผู้ ตัดต่อให้นะ
วัน
แล้วพ่อป้อมแล้วก็พี่เติ้ลนะ
เปิด
แล้วเชอเบตแล้วเชอเบต
คะ น้องเฌอเบ็ทด้วย
คนนี้เป็นตัวประกอบตัวประกอบ
น้องเฌอเบ็ทนะคะกำลังกินข้าวไข่เจียวนะคะ
คนนี้เป็นตัวประกอบช่องอะไร
ช่องอะไรคะ หนูอยู่ช่องอะไร
เป็นตัวประกอบช่องอะไรที่ขับ
เชอเบตอยู่นี่
แล้วก็เป็นตัวประกอบช่อง SHERBET FUNNY ด้วย
เหลือเท่าไหร่
แปดสิบแปดแล้วนะคะ
เหลือเท่าไหร่
เหลือสิบสองคน
อุ้ย อยากได้ตอนที่มันเก้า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 
จริงๆจริงๆอ่ะเขาไปลุ้นกันในคอมมันจะขึ้นทีละติ๊ดติ๊ดอย่างเงี้ยนะแต่เราเรามานอกสถาน
เออใช่
ได้ขึ้นในทีวีก็ได้
ที่ ใช่
อุ้ย อยากได้เก้าอ่ะ
ออมเล็ต ทุกคนครับใกล้แล้วนะครับผม
ไวมากเลย
เรามาฉลองเราร้องเพลงอะไรเดีย
Happy birthday
Birthday to you
to you
ไม่ใช่มันเกิดใคร
ไม่ใช่วันเกิดใครออมเล็ตบอก
ไม่ใช่เหรอลูก
ต้องขอซี่หน่อย
อุ้ยข่าวเก้าหนึ่งแล้วแม่อุ๊
ไม่ขึ้นนะคะ อันนี้เก้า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 หนึ่งนะ
เราจะเว้นไว้แป๊บนึงดีกว่านะ
เอาไงดี
แล้วแล้วลุ้นอีกทีนึงก็เกินล้านไปแล้วอย่างนี้ได้ไหม
ไม่ได้อ่ะ
หรือว่าต้องเอาเก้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 าก่อนใช่ไหม
ใช่เนี่ยนะให้เวลาอีกประมาณสองนาทีพ่อเอ็ม
A few moments later.
อ่ะ
เท่าไหร่แล้วพ่อเอ็ม
เก้าเก้าหกแล้วครับ
ขอดูหน่อยค่ะ
แล้วถ่ายคลิปพ่อเอ็มก่อน เดี๋ยวพ่อเอ็มจะได้ล้าน sub แล้ว
เก้าเก้าหกครับ
มาดูหน่อย
แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง
โอ้ไวมากเลยนะ
เก้าเก้าหกครับผมเก้าเก้าหกครับ
แป๊บนึงลูก
เองนั่นแหละที่เราที่เราไปเอาไป
ถ่ายพ่อเอ็มแป๊บนึง
อื
เทแล้วก็ใส่น้ำแข็ง
ม
เหลืออีกสี่คน
สาม
ไม่ให้กินน้ำแข็งเปล่าๆนะ
อา refresh
สาม
ยังขออีกสามคนค่ะ
อยู่ที่
เจ็ดแล้ว
สาม
ที่อำเภอ
ถ้ามันอยู่แค่ตรงนี้ทำไงอะพ่อเอ็ม
อ่ะ
ถ้ามันอยู่แค่ตรงนี้
เอาก้าแล้วก็ลดลง
พี่เติ้ลบอกทำใจนะคะนี่ดูนาแต่ก็ ให้กำลังใจพ่อเอ็มนะ
ครับ
เพื่อนสาวนะคะ
เติมน้ำไหม แต่
เพื่อนสาวนี่ไม่ใช่
อะไรละ
ใช้กูจัง
ไม่ใช่นี่นะเพื่อนสาว
นี่พ่อเอ็มเขาเป็นนะทุกคนแต่ว่าเขาอยากมีลูกนะ เขาก็เลยมีเพื่อนสาว
แม่อู้เลยเหงาเลย
แม่อูเลยเหงาเลยช่วงนี้
เคที่สร้างร่างที่เป็น
ดูล่างเนี่ยล่างเนี่ย
อ่ะสามคนสาม
สาม
โอ้โหสามยาวจัง้
โอ นานจังเลยอ่ะ
ตะโกนหน่อย
อาตะโกนบอกว่าช่วยกด
กดซับหน่อย
ซับ ให้หนูหน่อยพูดเดี๋ยวลูก
พ่อกดชาร์จให้หนูหน่อย
เอ
อ่ะพี่ออมเล็ตพูดเร็วตะโกนเร็ว
อ ลองตะโกนเผื่อจะ
พ่อแอจะกดอ่ะ
ช่วยกด sub ให้ Omelet Kids Club หน่อย
อ่ะออมเล็ตอ่ะ
ช่วยกดนะให้ฉันที่คำหน่อย
อืม
เขาจะจับตัวแบบประชาชนไหมเนี่ย
อ่ะพี่ออมเล็ต
พี่เหมือนไม่กล้าแสดงออกเลย
พี่ออมเล็ตขี้อายนะคะทุกคน
หนูไม่เสีย
หนูเป็นใช่เหรอ
เอ้า ใครไปกดออกไม่รู้อะเติมความเป็นผู้ชายหวานหวาน
คะ อ่ะพ่อป้อมพ่อพ่อป้อมกด sub ให้ Omelet Kids Club หนึ่ง sub หน่อยค่ะ
กดตรงไหนครับ
เติ้ลกดมาแล้ว
กดตรงไหนครับ
แต่ตอนเกิดเข้า
อ่ะให้น้องออมเล็ตช่วยหน่อยค่ะ
รหัส Facebook ผมยังลืมเลยครับ
เดี๋ยววันนี้ อันนี้คือพ่อของน้องนัทนะคะ ก็เป็นเพื่อนบ้านมานานกว่าหกปีแต่ ไม่เคยกด sub
ครับผม ครับแต่ เอ วี ครับ
ขนาดชื่อเมีย ยังเขียนผิดเลยค่ะ
สะกดไม่ถูกเลย
กัลยารัตน์
อ้าวเติมเน็ตทรูทำไมล่ะเอาเน็ตเติม
เอาเน็ตหมดอีก
เติมเน็ตทรู
อันนี้ป้อมป้อมนะคะ เอาออมเล็ตทำให้หน่อยลูก
ออมเล็ตคิดขับ
อ่า
เออ
เอาขึ้นแล้ว
ขึ้นยังลูก กดติดตามยัง
หัว
ขอคนแบบคุณแม่หน่อยได้ไหม
หัวป้อม
กดแล้วโหเขาติดตามมาหลายปีแล้ว
ติดแล้วอ๋อกดไปแล้วโหเราก็ไปว่าพ่อป้อม
โอ้โหไม่ขึ้นเลย
เอาเอาเป็นไงพ่อพ่อยังขอดูหน่อย
ระบบมีปัญหาแล้วแหละ
ก็เอ็ม
ระบบมีปัญหา
โอเคยกเลิกยกเลิกมา
ลองลบลองลบลอง
นอนยกเลิกวิธีฉลอง
แล้วถ้าถึงหนึ่งล้าน sub พ่อเอ็มมีอะไรให้ออมเล็ตไหมคะ
อุ้ย ข่าวตกใจหันไปหมดแล้ว
มีครับผม
<laughs> ก็ไม่ต้องไปกินข้าวตรงนั้นก่อน
ก็ตกไปเลยคือหันไปคือหมดแล้วตะกล่องใหญ่มาก
<laughs>
ข้าวไข่
ออมเล็ตคะ
นั่งดีๆเฮ้ยลงมา
เจียว
ออมเล็ตคะ
นอนรอนอนรอแล้วนะ
นอนรอแล้วออมเล็ตนอนรอแล้วนะคะ
อำเภอชัย
นั่งให้เรียบร้อยค่ะลูก
พับจีเหรอ
ออมเล็ตนอนรออีกสองสาม
โอโซน
sub นะคะพ่อเอ็ม
เดี๋ยว ตีแล้ว
ไม่มีวี่แววเลยเหรอ
ตีแน่เลย
ช็อตไปเลย
แป๊บนึงดิแม่ถ่ายคลิปพ่อเอ็ม
เหรอ
ช็อตไปเลยครับ
ลอง refresh สิพ่อเอ็ม
ดีแล้วครับช็อตไปเลย
อ๋อกดรีรีหน่อย
เกมนี้นี่คือยังไงเหมือนเสมือนจริงหรือว่าเป็นพวกแบบว่าเวอร์เวอร์เหมือน Free Fire
อ้ายไม่ขึ้นน่ะทำไงอ่ะ
แล้วเดี๋ยวแม่ขอบ้างให้นะ
เหลืออีกสาม sub อ้าวของน้องเฌอเบ็ทกดยังน้องเฌอเบ็ทไม่มีกับเขาหรอกลูก
อ๋อก็คือเกมพวก รถเสมือนจริงใช่ไหม ใช่อันนี้มัน
ประตูลูกประตูเชเบต
ไม่เข้าเดี๋ยวตั้ง
สำเร็จมาเก้าไปแล้วเร็วไม่ต้องไป
ไหนไหนขอดูหน่อย
เก้าเก้าแล้วเก้าเก้าแล้ว
เอาแล้ว
เอ้ย เดี๋ยวนะจะ refresh จะ refresh แล้วนะหนึ่ง
เออเออเดี๋ยวแป๊บนึงพ่อเอ็มแป๊บนึงหนึ่งสองสามเอา
เอา เอาเล่นมุกเล่น
โอ้พ่อเอ็มเล่นมุกอ่ะ
นะครับเก้าเก้าเก้านะครับ
โหสวยมากนะเพื่อนๆ
หนึ่งล้าน เอา
เอาทำไมของเราโอหนึ่งล้านอ่ะ
เอาไม่ขึ้นของเอาโอขึ้นไปแล้วนะ
เย้ โซโล
หนึ่งล้าน
ไซโย
sub เย่ชัยโย
Happy birthday
Day to you
Happy birthday ชนตาชนน้องเลยหน่อยชนน้องเลยหน่อย
Happy birthday to you Happy birthday Happy
เอ๊คอนเกตค่ะ
ไป unsub เลย
birthday Happy birthday to
Happy birthday to you
you โอ้ดีใจมากเลยนะคะพ่อเอ็มยินดีด้วยนะคะ ได้ล้าน sub แล้วเย้ เดี๋ยวเดี๋ยวโล่ทองนะคะ มาส่งที่บ้านแล้วเราจะถ่ายคลิปอวดกับเพื่อนๆด้วยนะคะ ขอบคุณทุกคนนะคะที่ติด
ขอบคุณที่กดติดตามช่องอะไรที่ขับนะครับ
ติดตาม ช่อง Omelet Kids Club นะคะ
ไซโย
ได้ถึงหนึ่งล้านเท่าไหร่คะพ่อเอ็ม
หนึ่งล้านแล้วครับ
เฮ้ยเชอเบต
หนึ่งล้าน
ได้
ยุง
หนึ่ง
ได้โล
ลูกเชอเบตยุง
หนึ่งล้านหนึ่ง sub
ได้
เชอเบตยุง
นะคะ เย้
ได้โลทองแล้วครับผม
ขอบคุณมาก ๆ นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ
เอาเลย
แม่อุก็ขอ
อ่ะไหนไหนๆก็หนึ่งล้านแล้วนะครับ
ปิด
ยังไงก็ขอบคุณสำเร็จแล้วก็ไปกด
อ่ะ
unsub ได้เลยให้เหลือแปดแสนนะ โอเคไหม
ไม่ได้พ่อเอ็ม
แม่อูครับขอปิดคลิปหน่อยครับ
ร้องไห้โอเคครับ
โอเคค่ะ บ๊ายบายค
ฝากกดไลค์ด้วยนะครับ
เฮ้ยเฮ้ยแม่
เป็นกำลังใจกันด้วยนะครับ
่ะ
บ๊าย
แม่อูครับ
บ๊ายบ
บาย
ขอปิดดิ
าย
ย้อนหลังลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่อง SHERBET FUNNY บ๊ายบาย
ไม่ใช่
พอออมเล็ตกินข้าว
ไม่ใช่ Omelet Kids Club ลูก เอาใหม่
อยู่กับช่องเอาเลยสิครับ
เย้ บ๊ายบายค่ะทุกคน
ไม่ใช่ขอบคุณทุกคนนะคะที่กดติดตามให้ออมเล็ต
ไปลูก เอามันจะทำคลิปอีกไหมหรือเลิกทำแล้ว
ค่ะ
มืดแล้วมืดแล้วไม่ไม่ลงไปลูก
ทำต่อไปเรื่อยๆนะครับ ถึงแม้จะต้องย้ายโรงเรียนไปโรงเรียนวัดก็เถอะนะครับผม
โอเค
โอเค เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย เดี๋ยวไปร้องไห้แล้วเนี่ย ไปร้องไห้แล้ว